สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับ Messenger ส่งข้อความไม่ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้ปุ้ยจะมาบอกวิธีการแก้นะคะ อันนี้จะเป็นวิธีการเบื้องต้นนะคะสำหรับการแก้ปัญหา Messenger ส่งข้อความไม่ได้ บางครั้งอะค่ะเราใช้ตัว Messenger มาเป็นเดือนเป็นปีแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีพวกขยะพวกไฟล์ cache อะไรต่างๆนะคะเขาสะสมอยู่ใน Messenger อย่างแรกเลยก็ไปล้างไฟล์ cache กันก่อนนะคะ ก็เข้ามาที่ตัวตั้งค่าของมือถือนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็เราไปหาพวกแอปพลิเคชันต่างๆอะค่ะ ซึ่งมือถือแต่ละระบบแล้วก็แต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน แต่ให้เพื่อนๆหาพวกคำว่าแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ตัวแรกเลยให้ไปล้างไฟล์ cache ของ Facebook ก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็มาเลือกที่ล้างตัวล้าง cache ตัวนี้ค่ะ ต่อมาก็ให้เราไปหาตัวของ Messenger นะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ล้าง cache ตัวนี้เหมือนกันนะคะ ต่อจากนั้นก็ให้เข้าไปที่ Messenger อีกรอบนะคะ ว่าสามารถส่งข้อความได้หรือเปล่า ถ้าณตอนนี้ยังส่งข้อความไม่ได้ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือให้เรามาล้างข้อมูลตรงนี้ การล้างข้อมูลตรงนี้ก็คือการล้างข้อมูลทั้งหมดของแอป Messenger นะคะ ซึ่งทั้งนี้ข้อมูลต่างๆ ของแอปอะค่ะเขาก็จะบอกว่า ถ้าหากว่าเราลบข้อมูลในแอปพลิเคชันนี้ใช่ไหมคะ ข้อมูลทั้งหมดของแอปนี้จะถูกลบถาวรเนื้อหา ที่จะถูกลบก็ได้แก่พวกไฟล์การตั้งค่าบัญชีฐานข้อมูลต่างๆนะคะ เมื่อลบแล้วเพื่อนๆก็จะต้องเข้าแอป Messenger ใหม่นะคะ โดยจะต้องจำ User แล้วก็ Password ให้ได้ก่อนนะคะ ถึงจะใช้วิธีการนี้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่2นะคะ ถ้าหากว่าเราทำทั้ง2วิธีการนี้ไม่ได้ เพื่อนๆจะต้องไปลบแอป Messenger แล้วก็ Facebook ออกนะคะ แล้วก็กลับมาติดตั้งใหม่ ในการลบแอปทั้ง2แอปนี้ออก เราจะต้องมาเข้าสู่ระบบใหม่ ดังนั้นเพื่อนๆจะต้องจำ User แล้วก็รหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบตรงนี้ให้ได้นะคะ ถึงจะเลือกวิธีการนี้ ก็จะเป็นวิธีการเบื้องต้นนะคะ ในการแก้ปัญหา Messenger ที่ไม่สามารถส่งข้อความได้ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ